เขียวหวานนะครับเนี่ย ส้มเขียวหวานของเราน่าทานมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม บ่าวบาสาวน้อยรายงานตัวครับผม มาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเกี่ยวข้าวบัดนี้มาพ้อหน้าข้างๆครับ มาพ้อคุณตาโทกับคุณยายตุ่มนะครับผม นี่ครับพี่น้อง เพิ่นก็ยังยึดถือวิถีอีสาน การเกี่ยวข้าวแบบบ้านๆครับ แบบโบราณเฮาครับพี่น้อง นี่ครับ ข้าวเพิ่นก็สิมีล้มแน่ยืนแน่ครับพี่น้อง นี่ครับ มัดข้าวเพิ่นเด้อนี่ เกี่ยวข้าวกว่าจะได้แต่ละมัดครับพี่น้อง ก็ถือว่าก้มจนปวดหลังปวดเอวพุ้นละครับ นี่ครับเพิ่นเกี่ยวมา อุ้ย สวัสดีวันหวยออกนะครับ วันนี้ก็ 16 วันนี้วันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับผม นี่ครับ ถือโอกาสถ่ายคลิปสู่พี่น้องเมืองครับผมนี่ เกี่ยวแบบโบร่ำโบราณของเรานะครับ ท่ามกลางอากาศแดดฮ้อนแน่ ลมแน่ครับผม นี่ครับคุณตาโทครับผม อยู่บ้านหนองระฆังนะครับเด้อ บ้านหนองระฆัง อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ของเราเองนะครับผม นี่นะครับ เพิ่นเกี่ยวสองคนตายายนะครับ เกี่ยวไว้ให้ลูกให้เต้ากินยามปีใหม่พุ้นละครับพี่น้อง ลูกเต้ามาแต่กรุงเทพฯ ลูกหลานเพิ่น ช่วงนี้ก็เมื่อย ยอมเมื่อยไปก่อนสองคน แม่นบ่ยาย
แม่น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  แม่นแม่น
เมื่อคุณตา
ยอมสู้ ยอมสู้
นี่ครับ เกี่ยวมา เกี่ยวมา เพิ่นก็มาว่างมาสามสี่กำพี่น้อง
ว่าเป็นกำเป็นโคน มัดขน
นี่เมืองเด้อนี่ การเกี่ยว การเกาะห่วงของเพิ่นครับนี่
เออ นี่แหละ เฮ็ดแบบนี้แหละ
จักซี่กะ บางทีกะ เขาก็บ่เหี่ยนำครับพี่น้อง แต่ก็สิหลายขั้นตอนครับผม
เออ มันยากแน่
ยากแน่ ยามขนยามหยังก็ใส่รถไถอยู่เอาแม่นบ่ตา
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าถ้าแบกไปมันก็ไกลโพด
ต้องทำใจ ต้องทำใจ
เกิดเป็นชาวนาเนี่ยเราต้องสู้อยู่แล้วนะครับ วัยรุ่นซุมื้ออาจสิบ่ฮู้นะครับ วิถีอีสานแบบนี้
โอ้ย แล้วเลยแหละ
เพราะว่าเพิ่นเกิดมาเพิ่นก็พ้อรถเกี่ยวแล้วครับ
เออ แล้วเลยแหละ
แต่ถ้าเป็นในยุคบ่าวบาทหรือว่ายุค 90 นี่สิฮู้ดีครับผม
เออ
การเกี่ยวข้าว สมัยแต่กี้ก็เฮ็ดฮอดลานพี่น้อง หาขี้งัวขี้ควายเป็นรูปลานจนว่า
หาลานเนาะ
แต่กี้ก็มีแต่ตีเอากะสีกะหนวดเอาเนาะตาเนาะ
แม่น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  ทุกปีแหละ ตัวนี้
ตัวนี้ก็สิเอาไปสี
ลงเพชรตอนสีของ ลงอะไรอ่อ
ครับพี่น้องการเกี่ยวข้าว
ก็บ้าไปแล้ว
เพิ่นก็เกี่ยว
ลูกมายายหมอเนี่ยเขาให้จะงาม
โอ้ยมาถ่ายจะ ถ่ายช่องเพชร ประจำ ช่องเพชรช่องไร่
นี่ครับเพิ่นก็เฮ็ดกันสองคนนี่แหละครับเฮ็ดไปนำเปิดลูกทุ่ง เปิดวิทยุหน่อยไปนำครับพี่น้อง
เออวิธานิน
คุยกันตามวิถีอีสาน สองตายายนะครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอาเบิ่งงานไหนก็ได้
เออ
มันกินต้มปลามันกินต้มปลา กินต้มปลาเค็งน้อย
มากินต้มปลาเค็งหน่อยปีนี้บ่มีปลาคอนนะจับวะเนาะตาเนาะแถวนี้เนาะ
บ่ค่อยมีบ่มี
นี่นะครับพี่น้อง
บ่มีหลี ปลานี่ แทบสิบ่เห็นเลย
เพราะว่าถ้าเกิดล่อรถหลายเขาสิบ่ได้เกี่ยวครับพี่น้องก็เลยเพิ่นเลยตัดสินใจแบบเกี่ยวไว้ก่อนครับ
เออเกี่ยวไว้ก่อน
เพราะว่าเขาก็ล่มหลายดีที่ของเพิ่นบ่ค่อยมีน้ำนะครับพี่น้องนี่ พุ่นครับรถเกี่ยวของบาวบาดก็เกี่ยวอยู่หน้าพุ่นแหละครับพี่น้อง
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
งานคุณ หอบย่ำ
ไอ้เด็กตัวไหนส่งมาบอกแก
<laughs>
จับมันออก
นอนขาเอาเลขไปหยังก็ต้องเฮ็ดเวียก
แน่
ไปขูดเอาในกกไม้ตา
หากูหา
<laughs>
ดวงหาอย่างนี้เนาะ อันนี้หกตัวแล้วสบายอยู่
มีหยังอ่ะ
บ้านเฮาหาบ่มี
เอาไปทายบางหันกินก้อนเลยมันเบิด หากินเบิดมื้อละพอกิโลพุ่นไหนแต่ละมื้อ
หลายบ่ได้บ่ครับ
หลายแต่ละ30หน่วย เอาทางแต่ละมื้อ30
เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา กันเบิ่งกันบ่มีหรอก บ่มีเลยเหรอวะ
จะได้ก็มาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำซอยตาซอยยายเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับกว่าสิเป็นข้าวให้เฮากินแต่ละเม็ดครับพี่น้อง บางหน้าก็เพิ่นใส่รถเกี่ยวเพิ่นก็เร็วครับผม แต่สำหรับคุณยายกับคุณตานี่เพิ่นก็เกี่ยวเอาแบบใจเย็นๆไปเรื่อยๆบ่ได้ฟ้าวดอกครับ
โอ้ยบ่ฟ้าวบ่ฟ้าว ฟ้าวบ่ได้ ทำใจ คนเกี่ยวข้าวต้อง อารมณ์ดี
อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปวันพิเศษหน่อยนะครับได้ถ่ายแบบ มีคุณตาคุณยายเพิ่นเกี่ยวมือให้เมืองครับพี่น้องเพราะว่าก็บ่ได้เห็นมาโดนแล้วครับ ไปกับรถเกี่ยวนี่ส่วนมากเพิ่นก็สิมีแต่รถเกี่ยวลงลึบๆๆแป๊บเดียวก็แล้วล่ะพี่น้อง แต่นี่ก็เกี่ยวมาจากมือละตานี่
โอ้หมด
ทั้งอาทิตย์ละแหละ
ประมาณอาทิตย์เนาะ
เออเกี่ยวเป็นอาทิตย์ละแหละ
บ่ได้แบบว่าเร่งนะแบบไปเรื่อยๆเมื่อยก็เซา
ฝนมันตกก็เลย
งานนี้ก็ลงมื้อที่สองเลยนี่งาน
วันนี้ก็วันที่สอง
นี่งานนี้
ซะจนลูกมันเกิดหลายคือกันเนาะ
ก่อนมันเกิดที่น้ำมันท่วม
ครับ น้ำมันท่วมบัดนี้
กข 15
กข 15
นี่ 15
ข้าวมะลิน้อย
แม่หมอยัง 105
ครับ
คันฝนบ่ตกมาท่วมก็มันแล้วแล้วแหละ
แม่นอยู่ บ่ว่าแต่นาไผดอกเนาะยาย ปีนี้พายุมาเฮ็ดบาปโพด
เออ พายุแม่น โอ้ย ข้าวงามงามดำเบิด คนลาวแก้มสวย วันนี้มาหน้าเลย ลาวแก้มสวย
โอ้ เรา
เพื่อนด้วยเขา
หน้าบ่มีฝุ่นเลย
ปริมาณในการเก็บเกี่ยว เกี่ยวลงเว้ย
เข้ามารับชมคลิปแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบาสสาวน้อยด้วยนะครับ สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ
เออ
นี่แหละครับ วิถีอีสานบ้านเฮา พี่น้องเฮากรุงเทพฯ ก็สิฮู้ดีครับผม สมัยน้อยๆ เป็นจั่งใด
นี่แหละ ทำแบบนี้แหละ ทำแบบนี้แหละ
เฮ็ดจั่งซี้ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าใหญ่เมิดเนาะตาเนาะ
ใหญ่ ก็เลยเฮาละหอนลูกเต้า หมอหนึ่งอยู่เชียงรายพุ้น อาโบ โอ้ อาโบ อยู่พิษณุโลก
บ้านพ่อผมติพิษณุโลก
เออ พิษณุโลกนี่ล่ะ ชาย พู้นแหละ เดี๋ยวนี้เชียงราย โอ้ย เดี๋ยวนี้เชียงราย เชียงราย เชียงใหม่นี่แหละ ที่ก็โทรมาบ่ โทรมาหาแม่เขา ขายของ ขายของเอาโต ยอดอยู่ดอกหมอนะ ส่งแม่อยู่
ครับพี่น้อง นี่ คุณตาเพิ่นมัดเข้าโซ่พร้อมครับ
วิธีการมัด นี่แหละ
เกี่ยวเลยมัดเลยนะครับ จักลูบในตา หาย หนึ่ง สอง จุ๊บ โอ้ สุดยอดครับผม
โอ้ ตกไกลเลย ตกไกลเลย ขอโทษ ตกไกล
นี่แหละ
เบิ่งเอา เบิ่งเอา
พี่น้องชาวอาเซียนเฮา พี่น้องประเทศข้างๆ เพิ่นก็เห็นวิถีไทยกับลาวนี่ วัฒนธรรมกับเพิ่นก็สิคือๆ กันอยู่ดอกตา
แข่งเขมรยังสิบ่คือกัน
<laughs>
เขมร เขมรสิบ่
นี่ครับ เกี่ยวไปนำ มีจังหวะกับมัดไปเรื่อย ตากแดดไปเรื่อยครับ แดดดีครับมื้อนี้
เออ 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 เจ้าสารก็เห็น มึงเอาเด้อ
มาครับพี่น้อง บ่าวบากะสิขอปิดคลิปไปเลยครับ หลังจากที่ได้ถ่ายคุณยายคุณตาเกี่ยวข้าวแบบวิถีอีสานบ้านเรานะครับผม แบบวิถีแบบสมัยเด็กน้อยครับพี่น้อง สมัยแต่กี้ก็สิมีแต่แบบนี้แหละครับผม สำหรับวัยรุ่นยุคใหม่บางคนก็ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นนะครับ ว่าการเกี่ยวข้าวแบบวิถีบ้านเฮาเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ นี่ก็บ่าวบาก็ถือโอกาสได้มาถ่ายคุณตาคุณยายให้เบิ่ง เบิ่งคลิปจบแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะชาแนลนะครับ สำหรับวันนี้บ่าวบาสาวน้อยลาไปก่อนนะครับ ติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ